รถในวันนี้ก็จะเป็น อุ้ย หูจริงอะ รถถัง รถถังนี่คือรถถัง โอเค ซื้อเลย แล้วก็อีกล้านสองจะเป็นด่าน ด่านในวันนี้เป็น เอ่อ หลังคาเหรอ เป็นหลังคานะ ระหว่าง ระวังช่องว่างระหว่างอาคารไม่งั้นคุณอาจร่วงได้ ก็เล่นเลยนะวันนี้เล่นรถถังเลย อืม อุ้ย รถถังของจริง รถถังจริงๆ เป็นอย่างนี้เหรอ โหมันไปช้ามากแล้วน้ำมัน มันกินน้ำมันเยอะมาก อุ้ยกลัวตกมากเลย อุ้ย เกือบแล้ว แต่สงสัยเราต้อง เร่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คันต่อไปเลยแล้วกันนะ คันนี้ยาวอยู่ น่าจะไม่ร่วงนะ คันนี้ยาวมาก เออ ไม่ร่วงหรอกนะ แต่อาจจะขึ้นลูกนั้นไม่ได้นะ เนี่ย เฮ้ย ขึ้นได้ เฮ้ย รถแพง เฮ้ย อ๋อ ติด เอาแย่ละ ถอยไม่ได้ด้วย ติดอะ อะไรวะเนี่ย จบแล้ว เป็น chopper บ้าง chopper chopper ซิ่งเลย คันนี้น่าจะได้อยู่นะ นี่ไง แม้ล้อมันยืดหยุ่น อาจจะเหมาะกับด่านนี้ที่สุด เอาไหมเอาไหม เอาแล้วมันไม่ขึ้นนะ เอาอีกแล้ว ติดอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยถอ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 ย โอเค โอเค ได้อยู่ เหยียบสุด เฮ้ยเฮ้ย อ้าว แต่ละคันจบไวมาก ทำลายสถิติ เฮ้ย มีปล่องไฟด้วย ฮึบ เบรก เออ นี่น้ำมัน เออ น้ำมัน เฮ้ย เร่งสุดเบรกตรงนี้ เฮ้ย หรือว่าจะเป็นคันนี้กันนะ มาไกลมาก ไกลมาก เอ้ย ยา เฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ย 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 มัน มันห่าง มันรู รูใหญ่กว่าเดิมอะ กว่าเดิมเลย เฮ้ย เอ้ย เริ่ม เอ้ย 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 ฮะ ฮะ โอเค โอ้ย น้ำมันหมดนะ น้ำมันหมด โอเค เออ คันนี้ คันนี้ก็น่าจะ ได้นะเนี่ย คันเนี้ย ยาวเหมือนกัน แต่มันต่ำอยู่เนาะ อาจจะติดนะ รถต่ำมากเลยอะ โอ้ ขึ้นได้ไหมเนี่ย โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ คันนี้แรงส่งมันเยอะกว่า อยู่แล้วอะ กลัวตกอะ กลัวตกมาก เฮ้ย ไม่ เฮ้ย ยาวจังวะ อันนี้ก็ยาว กว้างมาก ไม่ นั่งหงุดหงิดคันนี้อยู่นะเนี่ย คันนี้มันชอบมีปัญหา ชอบยกล้อหน้าทำไมอะ โอเค ก็เอาเรื่อง เฮ้ย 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 ไปแล้ว นี่ เป็นไง เฮ้ย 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 ค่อยๆไปดีกว่า โอเค ค่อยๆไป ค่อยๆไป เฮ้ย เฮ้ย ค่อยๆ ค่อยๆนะ มอเตอร์คอร์สลูกรัก โอ้ย ด่านมันจะไอ้นี่ไปไหนเนี่ย อุ้ย เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆด้วย สูงขึ้นด้วยนะ แต่เราต้องค่อยๆไปดีกว่า คือเราไม่รู้แบบมีอะไรอยู่ข้างหน้า เฮ้ย เฮ้ย นั่นไง ว่าแล้วเชียว โอ้ย ตรงนี้น่าจะเบรกก่อน อือหือ อุ้ย อันนี้เข้าแล้วเนี่ย เหมือนในซีรีส์เลยอะ เป็นหัวหน้าอะไรนะ อะไรรักษาอะไรป่าอะไรนะ โอ้หัวหน้าอะไรนะ อุทยาน เอ้า อ๋อ อะไรอะน้ำมันหมดเหรอ มันเหมือนแบบรถไม่มีล้ออะ มันดูอ่อนปวกเปียกไปหมดเลย โอ้โห โคตรอืด ไหวไหมนี่ โอ้โห ยัง ยังไหวอีกเหรอ เหมือนมันจะไม่ขึ้นเลยอ่ะ เออ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืม ส่วนมากก็น่าจะน้ำมันหมดนี่แหละ มา ไปโรงงานกันบ้าง โอ้โห ขึ้นยากมาก ขึ้นยากมาก แล้วก็ช้าด้วย ช้ามาก ต้องขับตอนไหนนี่ ช้าเหลือเกิน อืดมาก ลงน้ำไม่ใช่ว่า ไปไม่ได้เลยไงเนี่ย มันช้ามากเลย แล้วน้ำมันก็ไหลแบบ เออ มันแบบหมดเยอะมากอะ หมดน้ำมันเยอะมาก ไปสิ เร็วเข้าน้ำมันจะหมดแล้ว เร็วกว่านี้ ว้าย ช้ามากเลย อืม แต่ว่าเร่งแบบ ถ้าในน้ำเร่งแบบไม่ต้องกลัวว่ารถมันจะหงายหลังอะไรเลยนะ ซิงเลย เดี๋ยวมันจะขึ้นไม่ได้ เออ แต่ถ้าสมมุติว่า เออ ตอนลงเนินอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเบรกหน้าอัตโนมัติ มันจะเบรกข้างหน้ามันก็จะเบรกเองนะ เร็วจ้า ไม่ขึ้นแล้วหรอ ดูซิว่าบ่อแรกจะผ่านไหมฮะ ช้าขนาดนี้ บ่อใหญ่อยู่นะ <laughs> อุ้ย ก็ ก็ออกจากบ่ออยู่นะ มีคันไหนนะที่แบบจมเลยอะ เออ ก็น่าจะได้เล่นทุกด่านนะเนี่ย เนี่ยมันจะมีเบรกหน้าเองเลยเห็นไหม ข้างหน้าลงปุ๊บเห็นไหม มันจะมีเบรกเองเลย มันก็น่าจะแบบเออรักษาให้ความเร็วมันคงที่อะ เร็วมากก็มันก็จะไม่นี่ แต่ถ้าช้าไปก็ เฮ้ย แต่มันเป็นดาวอังคารมันอาจจะหงายท้องได้นะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยน้ำมัน เฮ้ยเฮ้ยน้ำมัน เลิกแหงนหน้าสักที เฮ้ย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  เฮ้ย ซิงเร็วเข้า น้ำมันจะหมดแล้ว อืม ไม่ทัน เฮ้ย ทันเฉย โอ้โห โอ้ สีสวย โอ้โห น่าจะไม่ ขึ้นนะลูกนี้ เฮ้ย หรือว่า เฮ้ย โอ้โห ท่าอย่างสวย อ้าว น้ำมันจะหมดแล้วอ่ะ ช้ามาก ช้าแล้วก็เหมือนคนไม่มีแรง <laughs> เออ น่าจะ จบกันแค่นี้ โห แต่ว่า โอ้ อาจจะเหมาะกับด่านนี้นะ หรือเปล่า มันก็ดูไปไวอยู่ปะ เออ มันดูไปไวอยู่นะ ใช่ปะเนี่ย โอ้ย กว่าจะถึงน้ำมัน โอเค ด่านสุดท้ายละ ฉันจะไม่ไหวกับมันแล้วเนี่ย จะตั้งชื่อให้แกว่า รถถังเอื่อยเฉื่อย <laughs> เพราะว่าช้าเหลือเกิน นี่เป็นรถหรือว่าเป็นสล็อตเนี่ย อาจจะเป็นญาติห่างๆกับสล็อตไง ช้ามาก กว่าจะผ่านแต่ละลูก เฮ้ย โอเคด่านนี้ไกลอยู่นะเนี่ย มาไกลอยู่ เฮ้ย ขึ้นไป เออ เฮ้ย ไกลมาก โอ้ขึ้นไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออ ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ โอ้ น้ำมันหมดก่อน